สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซลแอนแอนหรือเซลมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับผม วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นยันม่า EF 453 TLX นะครับผมคันนี้นะครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับใบมีดดันดินหน้า และมีอุปกรณ์หลัง คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นผานหรือโรตารี่ก็ได้นะครับผมแล้วก็ยางใหม่4เส้นครับ เรามาดูรถกันใกล้ๆครับ ครับสวยๆครับผม ภาพพร้อมใช้งานครับ อันนี้เป็นรถไล่มานะครับผม เลขไมล์การทำงานนะครับ 1,265 การชั่วโมงการทำงานนะครับผม ยางใหม่4เส้นนะครับคันนี้ เรามาดูด้านหลังครับ แผงยกแน่นๆสวยๆ PTO เดิมนะครับผมสวยๆครับเป็นเลี่ยมอยู่นะครับ โครงหลังคาเรียบนะครับผม อันนี้เป็นรถไล่มานะครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมกำลังมองหา รถไถยันม่า 45 แรงนะครับผม หรือ EF 453 TLX คันนี้นะครับ ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับผม รถคันนี้มาในราคา 325,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม 325,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม พูดคุยราคาต่อรองกันได้ครับ เบอร์โทรก็ตามนี้ครับ 08136557 0816055237 นะครับ และอีกเบอร์หนึ่งนะครับผม 0986232342 นะครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจรถไถยันม่า 45 แรง TLX คันนี้นะครับผม ติดต่อเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วทักเพจร้านมาได้เลยครับ อ่ะ เราจะมาดูการขับเคลื่อนแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เครื่องนิ่มๆติดง่ายๆครับผม ระบบไฮดรอลิกไว้ครับ เครื่องเกียร์ดีครับผม เหลือๆครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ เครื่องนิ่มๆครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจนะครับ รถไถยันม่า 45 แรง TLX คันนี้นะครับผม ติดต่อมาเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้น แล้วก็ทักเพจร้านมาได้นะครับผม ย้ำอีกครั้งครับ รถคันนี้มาในราคา 325,000 บาทเท่านั้นเองนะ พูดคุยราคาต่อรองกันได้ครับผม แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ Channel แล้วก็เซลมดรถไถมือสองด้วยนะครับผม ขอขอบคุณครับ